รับจ้างทำ SEO Site Audit ด้วย SE Ranking นะครับ ทางทีม WarriorSEO ทำอะไรให้บ้างนะครับ ในการทำ SEO รับจ้างทำ SEO ให้กับเว็บไซต์ของท่านนะครับ เราจะใส่ใจในส่วนของเนื้องาน สาม ส่วนใหญ่ ๆ นะครับ คือในส่วนของมี สาม ส่วนหลักๆนะครับ มีในส่วนของ Website Audit Content แล้วก็ Link Building นะครับ สาม ส่วนหลักๆ นี้ โดยส่วนที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือส่วนของ Website Audit นะครับ การทำ Website Audit เนี่ยเราจะใช้หลายเครื่องมือมากมากกว่า หนึ่ง เครื่องมือนะครับ ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการทำ Website Audit ด้วยเครื่องมือ SE Ranking นั่นเองนะครับก็คือเครื่องมือนี้นะครับ ทางลูกค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของเว็บไซต์นะครับ สามารถที่จะจ้างเราทำได้ หรือจะเรียนรู้เครื่องมือนี้เราก็มีสอนนะครับ หรือจะให้เราทำก็ได้ ให้คำปรึกษาก็ได้ หรือจะสอนก็ได้นะครับ วันนี้เรามาดูว่าถ้าเรารับทำให้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องมือนี้นะครับ เราจะมีการเช็คมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ในหมวดหมู่สำคัญ ดังนี้นะครับ นี่คือหมวดหมู่สำคัญ ครอบคลุมปัจจัย SEO Site Audit ในทุกส่วนเลยนะครับ ที่มีการ proof มาแล้วว่ามีผลต่อการทำ SEO นะครับ ไม่ว่าส่วนของ crawling indexing redirect sitemap meta tag นะครับ title description tag ต่างๆ heading ต่างๆ นะครับ image ต่างๆ แล้วก็ content เว็บไซต์หลายภาษา speed performance javascript ซี เอส เอส นะครับ link internal link external link นะครับ backlink security รองรับมือถือและอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ในส่วนของการเช็ค หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกเช็คได้นะครับ ในส่วนของ issue ตามนี้นั่นเองนะครับ เราเห็นว่ามีเยอะแยะมากนะครับ ในส่วน security ก็แยกออกมาอีกนะครับ ฉะนั้นค่อนข้างจะมีเยอะมากนะครับ ฉะนั้นการเช็ค Website Audit เนี่ย ควรทำผ่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ SEO Specialist ที่มีความชำนาญแล้ว เพราะว่าถ้าเราตั้งค่าผิดพลาดนะครับ จะส่งผลต่ออันดับของเว็บไซต์เป็นอย่างมาก เช่น การตั้งค่าเว็บภาษาที่ผิดนะครับ หรือการตั้งค่า Index Crawling ในเรื่องของ Tag Canonical ที่ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนนะครับ จะทำให้มีปัญหาเรื่องของการ Index และก็ส่งผลต่อการจัดอันดับการทำ SEO ต่างๆ เป็นอย่างมากนะครับสำหรับเจ้าของกิจการเจ้าของเว็บที่อยากจะทำเอง เราก็แนะนำได้ให้คำปรึกษา หรือจะทำให้ในราคาที่เริ่มต้นเพียงแค่ชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค เรามาดูว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะพิจารณาเป็นคะแนนนะครับ Website Health Score ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย การสแกนครั้งแรกเนี่ยเว็บไซต์ของท่านอาจจะได้คะแนน ห้าสิบ หกสิบ เราจะทำการปรับทีละนิดทีละนิดนะครับ ตาม issue หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าจุดเนี่ยให้มีคะแนนเพิ่มขึ้นทุกครั้ง อาจจะใช้เวลา หนึ่ง เดือน สอง เดือนหรือ สาม เดือน แล้วแต่ความเร็วในการประสานงานระหว่างทีมเทคนิคของเรากับทีมลูกค้าหรือทีมนะครับของท่านนั่นเองนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการจะทำเองเนี่ยเรามี priority ต่างๆ ที่เราจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น error warning หรือ notice นะครับเราสามารถเข้าไปดู priority ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ issue ต่างๆ เพื่อเข้าไปดูเรียง priority เราจะดูที่ error ก่อนนะครับ เพื่อแก้ไข error ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับ แล้วเราก็มาแก้ไข warning อีก สามร้อย กว่าจุด แล้วก็ notice อีก หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดที่เราจะต้องพิจารณาว่ามีการตั้งค่าที่ถูกต้องแล้วหรือไม่นะครับ การสแกนเว็บไซต์เนี่ยไม่ลองเออสามารถที่จะสแกนได้เป็นพันๆหน้าเลยนะครับ แล้วก็รองรับ JavaScript Rendering ด้วยอีกต่างหากด้วยนะครับ กรณีเดียวที่ไม่สามารถสแกนได้ก็คือทางเซิร์ฟเวอร์มีการตั้งค่าบล็อกนะครับตัวนี้ไว้เราก็ประสานงานกับทางเซิร์ฟเวอร์เพื่อปลดบล็อกในการเข้าไปสแกนนะครับ ก็จะทำงานได้ปกตินะครับ สังเกตว่าในข้อมูลแดชบอร์ดเนี่ยนะครับ ทางลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ผ่านลิงก์ที่เราส่งให้นะครับ ก็จะเห็นความคืบหน้าตลอดว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างไรนะครับ นี่คือภาพรวมแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ในการวิเคราะห์เว็บไซต์ Audit ด้วย SE Ranking นะครับ ว่า WarriorSEO ทำอะไรให้บ้าง ยังมีอีกหลายเครื่องมือที่ทางเราใช้วิเคราะห์เว็บไซต์ Audit ของท่านนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่านะครับมันส่งผลดีต่อ SEO จริงๆ และทุกความรู้ของเรามาจากประสบการณ์ทำเว็บไซต์ธุรกิจตัวเองที่ได้ผลแล้วนะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ